อันนี้น้องมังกรมาให้อาหารปลานะครับ แต่ไม่รู้ว่าให้อาหารปลาหรืออาหารนก <laughs> โอ้โหครับนกเต็มเลยครับ อ่ะถ่ายรูปหน่อยเออ โอ้โหนกเพียบครับดูครับ โหปลาครับปลาเต็มเลยครับ โอ้โหปลามาเพียบครับ อ่า วันนี้น้องมังกรให้เต็มที่ครับ ให้นกด้วยอ้าวให้นกด้วย เทเทเลยลูกเทเลย โอ้อ่ะเทเลยอ้าว โอ้ อ่ะเทเลยอ่ะเท โอ้โหนกมาเพียบครับกองทัพนกมาเพียบครับผม เอาให้เอาให้อาหารนกอีก โอ้โหนกมาเพียบครับ
อาหารปลาเพิ่มไหมคะ ให้สามของยี่สิบเลยค่ะ
เอามาให้พี่เขา เอาเอาให้พี่เขา โอ้โหครับ เทพ เทพปลาแทบจะไม่ได้กินครับโอ้มีแต่นกครับโอ้โห โอ้โหครับ นกเต็มครับ นี่ครับนี่ครับ โอ้โหนกพิราบมาครับนกพิราบเยอะมากครับดูครับโอ้โห ก่อนก่อน ก่อนก่อนกางแขนอย่างเงี้ย เทเทให้นกอ่ะแล้วก็กางแขนเหมือนปีเหมือนเหมือนจะบินอ่ะ หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่จะกางแขน <laughs> น้องก็ปรากวนนกครับ <laughs> เดี๋ยวนกเกาะแขนน้องมังกรว่าครับ อ่าตัวนี้เกาะหัวครับ โอ้โหเกาะหัวครับนะครับ โอ้โหเกาะหัวเฉยครับ นี่น้องมังกรทองมาให้อาหารปลานะครับ แต่นกเยอะมากครับนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่อื่นต่อนะครับ วันนี้ให้อาหาร ให้อาหารปลาพอละให้อาหารนกด้วยครับ ต่อเดี๋ยวเราจะไปไปที่อื่นต่อนะครับเดี๋ยว ไปชม อี พี ต่อไปนะครับผมอ่าครับ นี่ครับนกเต็มนะครับโอ้โหทักทายครับ โอ้โห โอเคครับน้องมังกรลาลาไปพี่ก่อนเร็ว โอเคครับผมสวัสดีครับ